ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม ADS ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 200,000 คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12 12 นะผม แอดไลน์ @cleverpay เพื่อดู Code ส่วนลด 100 บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ 2. กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย 8E88 เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว ROV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ADS อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ Keera No 1เหมือนกับเช่นเคยนะครับผม ลิ้นพันหมดละนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่า ยังไม่หายดีจากอาการเจ็บไข้นะครับก็ ต้องฝากเพื่อนๆรับชมกัน ไปก่อนนะครับผมโอเคไอ้น้องไอ้หนู ผมก็จะเล่นตัว ID แรงน้อยนะครับ เพราะว่าผมแบบไม่ได้เล่นเกมนานมาก ก็เลยแบบฝีมือค่อนข้าง drop ลงเยอะนะครับ ตอนนี้ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ จัดไปเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ต้นเกมไม่มีอะไรมาก เล่น Keera ไม่ต้องรีบนะครับ มาเด เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเติมเพื่อนนะครับ เราเล่นเรารอนะ รอ skill หนึ่งมาก่อนนะครับ มาละยำกระหม่อม ตายไปหนึ่ง โอเค ได้สองตัวนะ ไม่รอด จังหวะนี้ โอเค สวยครับ ช็อตนี้ได้มังกรต่อนะครับ ถือว่า เอาเรื่องเอาราวจัดนะ โอเค ตีไปก่อนนะทุกคนไม่ต้องรีบนะ เห็นนะไอ้ลันดงลันดอ ฟาร์มนะครับ นก creep นะครับ เราพยายามเอาให้หมดนะครับ เพื่อความรวยนะ ผมไปดูบีบอสมา ผมเห็นบีบอสเอาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนก creep อะไรเงี้ย และที่สำคัญอ่ะ ถ้าเราสามารถเวทศัตรูได้นะครับ เราก็ควรไปเวทด้วยนะ แต่ก็เข้าใจครับ ถ้าเรากด solo rank อ่ะ โอกาสที่เราจะได้เวทค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างนี้เราไม่เอานะ เราก็ฟาร์มไปเลยนะครับ เราเติมไม่ทันเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเติมนะครับ โอเคนะ ไอ้น้องไอ้หนู ตอนนี้ creep กลางกำลังเข้านะครับ แต่ว่าเพื่อนกำลังวิ่งมารับนะ เราก็เคลียร์ timing เราไปนะครับ เอาจริงว่ะ เฮ้ย เล่นให้รวยนะ อันนี้วิธีเล่นให้รวยนะครับ ก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายนะ แต่ก็พอเห็นอยู่ จังหวะนี้ ทีมเราไปเวทฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจัดการเคลียร์กันเลนกลางนะครับ รอเพื่อนก็ได้นะ ให้เพื่อนเวทฟ้ากันไปนะครับ เราก็รอเอา wave กลางไปเลย โอเค รันดอทิ้ง buff นะ เดี๋ยวผมไปเติมบนก่อน ไม่ไปละไม่ไปละ เพื่อนเราเคลียร์เลนมาแล้วนะครับ ผมเลยไม่ไปนะ รอดักรันดอนะครับ เราเล่นกับรันดอได้นะ แต่เวลาเราจะปล่อย skill หนึ่งเราต้องรอเอาให้รันดอมันกด skill สองก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะบล็อก skill เราได้นะ ผมไป gank เลนล่างเนี่ยเอาแพนด้านะครับ ไม่รอด หวานเจี๊ยบ ตาย โอเคครับ ได้ป้อมล่างนะ ไม่ได้ว่ะ creep หมด โอเควน timing เราไปต่อนะครับ เห็นไหม ถ้าผมเล่นแบบว่าเอา creep ทุกตัวอย่างเงี้ย ยังไงผมก็รวยนะ ตอนเนี้ยเงินผมอยู่หนึ่งเห็นปะเล่นป่ามันต้องเล่นให้รวยนะทุกคน ถ้าเราเล่นรวยยังไงเราก็แบกนะครับ รอย่ำรันดอ มาดิ ไปไหนเหรอ โอ้โห น่าจะรอดนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ ผมควรไปเวทนะเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรนะ เราเคลียร์กลางก่อน เราเน้นทำเกมไวๆนะครับ เดี๋ยวเราตี buff เสร็จเราค่อยไป gank เพื่อนนะ จริงๆผมต้องเดินกับกบอะตอนเนี้ย เพราะว่าเราเล่นเอามา combo กับกบนะ กบหายตัวให้เราเราก็แบบ เล่นได้นะ ตายอยู่ ผมไม่ตายว่ะ ไม่ตายเฉย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอเล่นกับกบนะ ต้องรอ ต้องรอโหเลนกลางน่าจะแตกว่ะ รันดอร์มันเอาสุดอะ เอามัน สวย ตายอยู่ดี โอเคครับ มาเลย จังหวะนี้ ย่ำกระโหลก โอ้โห ทุบพอดีอีกเชี่ย สวย เอามัน ขอคมๆนิดนึง น้องรัก ไอ้ที่ยิงไม่โดน โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราได้มา2ตัวนะครับ รันดอยตัวก็เป็น3แต่ อิกกี้น่าจะแลกกลางได้นะครับ ถือว่าโอเค เราก็เวทเลย จังหวะนี้ เฮ้ย ย่ำกระโหลก โอ้โห แม่งฟิกเกอร์ ไปครับ เราเล่นกับกบเลยนะ หายตัวหน่อย หายตัวหน่อยน้อง โอเค ฮายาเตะอยู่นะครับ สวย โอ้โห โดนเม็ดหนึ่งนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ได้ป้อมบนนะครับอย่างนี้ โอ้โห ยิงโดนเม็ดหนึ่งพอดีเลยนะ น้องผม มาดิ เล่นกับรันดอร์ย่ำได้นะ เอาจริงๆถ้าเราย่ำได้มันก็ตายเหมือนกันนะ รันดอร์ late game อะนะครับ คือตัวมันอาจจะแก้ทางเราก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ ถ้าเราเล่นหาจังหวะดีๆเล่นยังไงเราก็ไหวนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ทะลุกำแพงยิงบ้านละ ย่ำไปทันทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องกูเอาจริง เดี๋ยวรันดอร์ตายด้วยไง คุ้มไหมเนี่ย โอเคถอยก่อนเลย ผมว่าต้องเอา dark ตีบ้านนะครับ ฝั่งนู้นมันก็ตัวกันบ้านค่อนข้างดี ลัมเบอร์ยกนะครับ พ่อมดทำอะไรอะ ลืม พ่อมดก็ skill เคลียร์นะครับ เอา dark ก่อน เพื่อความตึงนะครับผม ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ คลิปอาจจะลงแบบไม่ได้เยอะไม่ได้ถี่เหมือนแบบช่วงก่อนๆนะ เพราะว่าผมป่วยนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการแบบรับชมคลิปที่ผมลงด้วยนะครับผม อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ ผมอาจจะมาช้าหน่อยแหละ แต่ว่า ก็ อยากให้ทุกคนยังแบบติดตามกันอยู่นะครับ โอเค นี่แพนด้าว่ะ แพนด้าตัวนี้มันล่านะครับ แพนด้ามาตีมังกรมันเนี่ย แพนด้าอยู่วะ ไม่อยู่แล้วนะ อยู่ผมก็ไม่เคยหวั่นนะครับผม ผมจะเล่นออกพวกแบบว่า ฟอสการ์ดมงกุฎนะครับ ผมจะเน้นแบบว่า อึด damage เลยนะ แล้วก็ออกพวกแบบ Star of No ชิ้นสุดท้ายอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขายรองเท้าออกพวกน้ำแข็งนะ คือผมจะเน้นแบบว่า เล่นมีพลังเวทเยอะแล้วเราก็อึดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็มี damage เวทด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราออก Frost Guard อย่างเงี้ยเราก็จะเบานะครับทุกคน แต่ถ้าเราออกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมงกุฎด้วย Frost Guard ด้วยเราก็จะแรงด้วยแล้วก็ทั้งอึดด้วยนะครับ อุ้ย ไอ้เหี้ยน้องกูแม่งไอสัตว์เอาสุดเกิน มึงฟิกเข้าไปทำไมอ่ะโอ้โห ยับเลยครับจังหวะนี้ โดนสวน <laughs> ผิด คือทีมผมมันแบบตัวละครมันแบบว่ามันไม่ได้ combo กันเลยอะจริงๆมันเหมือนมันจะ combo กันนะ ผมมาแค่ combo กับกบเว้ย แบบผมกบหายตัวแล้วผมก็หายตัว ulti วิ่งทะลุกำแพงไปไล่ฆ่าใช่ปะ ก็ได้แค่นี้หนึ่งตัวใช่ไหม แต่ ไอตัวละครอื่นอ่ะมันไม่ได้ combo กับเราไง นอกจากแบบน้องผมมันจะรวบห้าแล้วไบรอนทุบทีเดียวอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะพอได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆทีมผมมันไม่ได้ combo อะไรกันมากนะ ก็มีแค่ผมกับกบเท่านั้นนะครับ ที่แบบเล่นด้วยกันง่ายนะ ผมกบไบรอนเนี่ยสามตัวเนี้ยเล่นกันง่ายนะครับ แต่ก็ต้องเข้าไฟนะแล้วก็ต้องเอาให้ตายด้วย เราอ้อมหลังครับเฮ้ย นี่มี Frost Guard ด้วยโดนไปครึ่งหลอด ขนาดมี Frost Guard นะเนี่ย ถ้าไม่มี Frost Guard น่าจะเกือบหมดหลอดนะเนี่ยนะ โอเคครับไม่เป็นไรนะ จังหวะนี้เราก็รอทำ wave นะครับเรามี skill ดูดเลือดนะ Keera มันดูดเลือดได้นะครับเวลาเราย่ำโดนนะ มีเวทแวมไพร์อยู่เราไม่ต้องกลับบ้าน แพนด้ามันดักในพุ่มเดิมมันเนี่ย ผมต้องเช็คดีๆก่อนนะ โอเคครับแพนด้าอยู่เลนอื่นละ อยู่บนเลยเฮ้ย ผมว่าผม ตีบ้านอย่างเดียว ไปนะ เฮ้ยถอยถอยน้องน้อง ยิง จริงๆว่า เวลาเราจะยิง skill 2อ่ะ เราต้องย่ำให้โดนนะครับ ถ้าเราย่ำโดนเราจะตีเป็นเวทนะแล้วถ้าเราเอา rune คี16มาอย่างเงี้ย เราจะมีโอกาส ยิง skill 2เป็น เวทแล้วก็ติดคีด้วยนะครับมันก็จะแรงมากนะ เล่นได้นะ ขอตัวหนึ่งเน้นๆรันดอ โอเคกูโดนละมาเดเฮ้ย กูโดดไปทำอะไร โอเคครับพอหมดตายนะ จังหวะนี้เราไปหาเลือดก่อนนะครับทุกคน เอา dark ดีกว่านะ ฝั่งเขาตายไป2นะครับเราน่าจะได้ dark ละ ถ้าแพนด้าอยาก flick ย่ำก็มาเลย จังหวะเนี้ย โอเคครับปล่อยเลนกลางมาเลย ให้ปิดแพนด้าปิดแพนด้า ตัวเดียว โอ้โห คนละทางเลยแพนด้าฟิกด้วย ย่ำกระหม่อมวะ ให้มันสวนผมตายได้นะถ้าผมไล่เรื่อยๆอย่างเงี้ย มาดิสวนกูดิ สวนกูดิน้อง สวนกูดิแต่จริงๆมันสวนผมตายได้จริงนะเมื่อกี้ถ้าผมไล่มันสุดเกินอ่ะ แต่ถ้า skill มัน cooldown ทันอ่ะ ผมตายเลย แต่โทษทีพอดีพี่มันของแท้นะครับ จังหวะนี้ทีมกูเล่นกันอีกแล้ว เคได้3ทางมา ดักฆ่าพมด มาดิครับผม แน่ เอลสูตัวนี้มันหลายว่ะเฮีย เอลสูตัวนี้มันไล่จริงนะ โอเคครับ ไอ้ที่ยังไม่ป้อมไม่แตกอ่ะนะนึกว่าป้อมแตกอะนะยิงเด ยิงธรรมดาหน่อยเฮ้ย มาดิครับผม ย้ำหน้าไปหนึ่งทีครับบายน็อตเซเว่นไปเฮ้ย ใจเย็นๆไว้เพื่อน ขออนุญาตถอยก่อนนะ ดูดเลือดก่อนนะครับ ทำเวฟทำเลนนะครับดูดเลือดคีป เรามีเวทแวมไพร์นะ passive มันอะ เวลามันย่ำโดนมันก็จะดูดเลือดนะครับเวลาเราตีธรรมดาตีเป็นเวทอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวผมรอดักฆ่าดีกว่า มีตัวเดินมาแน่นอนครับพ่อมด โดนกูแล้วหนึ่ง ตาย น่ะ flicker โยก เฮ้ย เอาดิ มาดิครับผม ไม่เคยกลัวนะโหล ชีวิตนี้ไม่เคยกลัวอะไรครับน้อง ค่อยๆเล่นนะ โอเคเราทำเวฟ3ทางแล้วนะครับ เลนล่างต้องไปทำสักหน่อยนะ ขายรองเท้าขึ้นแข็งนะครับ ซื้อไตเกิดต่อ ฮัลโหลโป่งโป่ง เล่นได้อยู่ เอามันเพื่อน เอามันเพื่อนฮัลโหลตาย แตกไปหนึ่งเล่นได้นะ มาดิ ลงกูย้ำสวนไปดิโอ้โหเนี่ยมันกด skill 2เห็นปะ สวย เห็นไหมครับ ถ้าเราจะเอารันดอร์จริงๆเราต้องแบบให้มัน skill 2ไปก่อนนะ เราอย่าเพิ่งปล่อย skill 1นะครับ อันนี้เรามาตี dark กันดีกว่านะครับทุกคน ตี dark ที่เรารักกันนะฮะ RV ไม่มีอะไรมากครับได้ dark ก็ชนะแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ได้กอล์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนขอหาเลือดแป๊บนึงนะ ค่อยๆเล่นไป โอเค ฝั่งนู้นตาย3มี3ตัวเกิดมานะครับ เล่นได้เฮ้ย เอามาให้ตาย สวยแตกไป1ยิงหน้าจึกๆนี่ไงอุ้ย มารีสับเคียวครับ จังหวะนี้กูโดดยิงลัมเบอร์โอ้โหยิงไม่ทันนะครับทุกคนโอเคก็ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับ Keera No 1นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ใน rank อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่า ID นี้ผม มาเล่นเพราะว่า ID ตัว 30-40 ดาวอ่ะคือมันมีคนเล่นอยู่นะครับ ผมก็เลยมาเล่น ID นี้นะ ID หลักผมเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Keera นะ สกอร์ตอนนี้ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับได้ MVP ไปด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับพูดบ่อยละไอ้น้องคลิปหน้าผมจะเล่นตัวอะไรเนี่ยก็รอติดตามรับชมกันก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ คลิปอาจจะไม่ได้ลงบ่อยนะครับแต่ว่าก็จะพยายามแบบลงให้ได้ดูกันทุกวันทุกวันนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมไปละอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบาย